Plan วางแผน วางแผนงาน ตัวอย่างประโยค I am planning to visit my friend in Ubon next month. ฉันวางแผนไปเยี่ยมเพื่อนที่อุบลเดือนหน้า Create สร้าง แต่งตั้ง สร้างสรรค์ ตัวอย่างประโยค I created this book by myself. ฉันสร้างหนังสือเล่มนี้ด้วยตัวของฉันเอง Demonstrate ทดลองให้เห็น สาธิต ตัวอย่างประโยค I demonstrated how to drive this car to my girlfriend. ฉันสาธิตวิธีในการที่จะขับรถคันนี้อย่างไรให้แก่แฟนของฉัน Perform แสดง My goal is to perform live in Bangkok. เป้าหมายของฉันคือการได้แสดงสดในกรุงเทพ Set goals ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้า ตัวอย่างประโยค I have already set my goal since I was twenty. ฉันตั้งเป้าหมายในชีวิตเอาไว้ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ ปี Coach ฝึก สอน อบรม ตัวอย่างประโยค I coached the freshmen in Japanese. ฉันสอนภาษาญี่ปุ่นให้แก่เด็กๆปีหนึ่ง Train ฝึกอบรม ฝึกฝน ตัวอย่างประโยค I trained two times a week. ฉันฝึกอบรม ฝึกฝน สัปดาห์ละสองครั้ง Improve ปรับปรุง ตัวอย่างประโยค I want to improve myself. ฉันต้องการที่จะปรับปรุงตัวเอง